สวัสดีทุกคนนะครับ มาดูเครื่องมือการซ่อมตู้เย็นบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอ่า ตอนนี้ก็เริ่มลามมาถึงตู้เย็นแล้วนะครับ จากการซ่อมเครื่องซักผ้าก็เริ่มมาเล่นตู้เย็นบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ กล่อง test คอมอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เวอร์ชันหนึ่งไปก่อนเนาะนะครับ ก็เป็นตัว อ่า control ตัวคอมเพรสเชอร์ชนิดไอที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ลองผมลอง test อยู่ ก่อนที่จะประกอบลงกล่องนะ มันใช้ได้ หลายตัวอยู่นะครับ ใช้กับคอมหลายตัวอยู่ เดี๋ยว พยายามจะอ่า test ดูนะครับ ว่ามันจริงๆมันมัน test ได้กี่รุ่นกันแน่นะครับ สำหรับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ใช้ อ่า Arduino นะครับ Arduino ควบคุมอ่าตัว control อ่าตัว ไอ พี เอ็ม นะครับขับ อ่า คอมเพรสเซอร์อีกทีนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เอาเป็น พื้นๆไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมีปลั๊กไฟมีสาย ไปเสียบกับตัว คอมเลยนะครับ มีสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีไฟเตือนไฟบอกสถานะนะครับ ก็เปิดเครื่องมาก็รอไปสักพักนะครับ เดี๋ยวคอมมันก็เดิน ตัวนี้ตู้เย็น เสียนะครับ ก็ไม่รู้ช่างไหนทำไว้นะครับ อ่า บัครีไว้เริ่มเลยนะครับบัครีเอาเชื่อม เปิดไปสักพักนะครับ ก็ถ้าคอมเสียมันก็จะไม่ไม่เดินนะครับ ตัวกล่องมันจะ protect เองก็มีไฟนะครับ ก็ถ้ามันเดินได้ก็เดินนะครับ ก็เดินเลย ในช่วงออกตัวตรงได้มันจะดัน อ่า เรียกว่า ดันความเร็วรอบสูงก่อนนะครับ ในช่วงออกตัวนะ ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็สักพักมันจะลดแรงดันลงนะ ฟังจากเสียงลมก็ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็ดัน ดันดันความเร็วขึ้นเองนะครับ ก็มา ดู ตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้โชว์ข้างในเนาะ ก็ให้มันเป็นเวอร์ชันหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เวอร์ชันน่าจะน่าจะทำต่อครับ น่าจะเป็นสอง สาม สี่ไปนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ตัว control หลักมันจะเป็น อ่า Arduino นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวควบคุม อ่าตัวขับขับคอมคอมเพรสเซอร์ที่เป็น อ่าอินเวอร์เตอร์เนาะเป็นแบบ brushless เนาะนะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกคือตัวข้างในมันเป็นตัว control เป็นตัว Arduino นะครับ ก็สามารถเขียนโปรแกรม ให้มัน control นะครับ บอร์ดรุ่นอื่นได้นะครับเออ อย่างเงี้ยบอร์ดมันก็ยังอยู่ในนี้นะครับ อย่างเช่นตัว ตัวนี้นะครับ จริงๆการทำงานของบอร์ดมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ มันจะใช้คำสั่งฝั่ง ซี พี ยู หรือว่า Micro อีกฝั่งหนึ่งนะครับของของเมนบอร์ดภาคภาค control นะครับ สั่งคำสั่งให้ตัว ชุด ไอ พี เอ็ม นะครับทำงานนะครับ โดยจ่ายความถี่พันนะครับ อ่าพันความถี่นะครับ เมื่อได้ ค่าของมันก็คือมันก็จะ ไอ ไอ พี เอ็ม ก็จะทำงานรันคอมเพรชเชอร์นะครับ แล้วก็ มันก็จะป้อนพันกลับเพื่อแจ้งว่าตัว คอมเดินอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคอมไม่เดิน นะครับ ก็ คล้ายๆกันคือตัวตัวนี้เป็น Arduino เนาะเป็น เป็น control โปรแกรมนะครับ ก็สามารถเขียนโปรแกรมเข้าไป นะครับ เพื่อสั่งงาน บอร์ดแต่ละรุ่นนะครับ ได้เลยนะครับ ครับ เพื่อสั่งงานบอร์ดแต่ละรุ่นได้เลยนะครับ ก็ประเด็นคือ รุ่นไหนใช้ความถี่เท่าไหร่นะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือผมยังไม่ ไม่ถนัดตรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับว่ารุ่น แอล จี Samsung Toshiba Hitachi อะไรอย่างเงี้ย มันใช้ความถี่ย่านที่ประมาณเท่าไหร่ก็จะโปรแกรมเข้าไปใน ตัว Arduino แล้วก็จะทำเป็นเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามนี่สายออกมาไป jump ที่บอร์ด jump test ภาค ไอ พี เอ็ม นะครับ jump test ภาค ไอ พี เอ็ม ว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าให้ตัวเนี้ย รับคำสั่ง จาก Arduino เอ้ยจากไอ้ ไมโครฝั่ง control นะครับ รับคำสั่งมาดูว่า ภาคไมโครอ่ะมันจ่าย ใช่ไหมล่ะ มันจ่ายคำสั่งเพื่อให้ ไอ พี เอ็ม เสียไหม เพื่อแยกเพื่อแยกโหมดว่าจริงๆแล้วมันเสียภาคไหนกันแน่นะครับ บางทีมันเสียภาค อ่าไมโคร เช่นพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรมีปัญหาอย่างเงี้ยสายไฟ หรือว่าตัว ภาคจ่ายไฟอะไรต่างๆ มีปัญหาอยู่ แต่ว่าเราไปเปลี่ยน ไอ พี เอ็ม อย่างเงี้ย มันก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเสียอยู่ภาคนี้ หรือว่าภาคเนี้ยทำงานปกตินะครับ ภาคนี้ทำงานปกตินะครับ เสียภาค ไอ พี เอ็ม อย่างเงี้ย เราก็จะได้รู้ว่า มันเสียภาคฝั่งไหนกันแน่นะครับ จะได้ ย่น ระยะเวลานะครับ เพื่อมันให้มันตรงจุดมากขึ้นนะครับ เออนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไปนะครับ ค่อยๆเล่นไป แล้วก็ตัวของกล่อง test บอร์ดเครื่องซักผ้าอีก ชุดหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็จะแบบพัฒนาต่อไปนะครับ ว่าตอนนี้ มาเริ่ม งานที่ ร้านใหม่แล้วนะครับ ก็ยังระเกะระกะนะครับ นู่นนะครับ ยังไม่มีของเอาโล่งๆเลย โต๊ะซ่อมอยู่ข้างในนู่นนะครับ ห้องออฟฟิศนะครับ สตูดิโอเลย นี่ก็ยัง เกะกะอยู่บอร์ดนะครับ ยังไม่ได้จัดของอะไรเยอะแยะนะครับ โอเค ก็ถ่ายให้ดู ครับคร่าวๆบ้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มีฝั่งห้องนอนฝั่ง ร้านค้านะครับกล่องอะไรอยู่กับพื้นเต็มเลยนะครับ โอเคครับ